จากข่าวที่เผยแพร่กันอย่างแพร่หลายในหลายช่องทางสื่อที่พูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆของทหารเกณฑ์ เช่น เงินเดือนถูกหัก การโกงเบี้ยเลี้ยง การหักค่าหัวคิวต่างๆ อาหารที่รับประทานคุณภาพไม่ดี มีปริมาณน้อย สารอาหารไม่ครบถ้วน และสภาพของโรงนอนไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งทางกองทัพก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับข่าวที่เผยแพร่ออกไป จึงเร่งประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆที่ทหารเกณฑ์พึงจะได้รับเพื่อเป็นแรงจูงใจต่อการเกณฑ์ทหารใหม่ในปีต่อๆไป
เราก็ได้มีการเตรียมการ ในเรื่องต่างๆนะครับ ปรับปรุงหลายๆอย่างเหมือนกันเพื่อรองรับน้องๆที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่โรงนอนนะครับ ที่พักของน้องๆ ห้องน้ำห้องส้วม โรงเลี้ยงอะไรต่างๆ สถานที่ฝึกต่างๆนะครับ ก็จะปรับปรุงให้กับ เข้ากับสภาพปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแดดมันค่อนข้างร้อนนะก็จะฝึกในร่มฝึกในที่ที่อาจจะมีหลังคาหรือลักษณะนั้น ในเรื่องสิทธิสวัสดิการในปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เหมาะสมหรือเพียงพออย่างเช่นเงินเดือน เดิมจะรับแค่เดือนละ 10,000 ปัจจุบันมีการขยับตามค่าแรงขั้นต่ำ ตามนโยบายรัฐบาลเป็น 11,000 บาท ก็จะได้มากขึ้น นะครับสองก็คือ ในเรื่องที่เป็นสิทธิสวัสดิการอื่นๆ อย่างเช่น การศึกษาเราให้การศึกษา เท่าที่น้องๆจะ มีขีดความสามารถทำได้ เราก็พยายามเติมทั้งเรื่อง สิทธิสวัสดิการหรือว่าแรงจูงใจต่างๆ
นอกจากนี้แล้ว สวัสดิการต่างๆที่ทหารกองประจำการปี 2567 จะได้รับก็คือเงินเดือนอัตราใหม่เดือนละ 11,000 บาท ตามมติครม.เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 บังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 โควต้าสอบนักเรียนนายสิบทหารบกตามอัตราส่วนทหารกองประจำการ 80% พลเรือน 20% ของยอดที่เปิดรับในแต่ละปีและมีโอกาสต่อยอดไปสู่การเป็นนักเรียนเตรียมทหารและนักเรียนนายร้อยจปร.ได้ในอนาคต สิทธิการรักษาพยาบาล กรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกตลอดระยะเวลาประจำการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การฝึกอบรมวิชาชีพ มีการจัดฝึกอบรมทักษะอาชีพในด้านต่างๆ ให้กับทหารกองประจำการที่สนใจ เพื่อเป็นประโยชน์หลังการปลดประจำการ
สิทธิประโยชน์ก็คือว่าพ่อแม่รักษาฟรีครับ สมมุติว่าจดทะเบียนสมรส แฟนหรือเมียอย่างนี้ครับ รักษาฟรีครับ ลูกก็รักษาฟรีอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เงินเดือนก็ได้ขึ้นมาเป็น 11,000 นะครับ ของพลทหารทุกค่ายนะทุกหน่วยนะครับ ก็พอเพียงพอใช้ครับ
จะไป ต่อนักเรียนนายสิบครับ เพื่ออนาคตข้างหน้าครับ เผื่อมีครอบครัวจะได้ใช้ สิทธิ์การศึกษาให้ลูก แล้วก็สิทธิ์รักษาพยาบาลให้พ่อให้แม่ครับ ในอนาคตเวลาเราแก่ตัวไปครับ เราก็ยังมีเงินบำเหน็จบำนาญครับ ก็ในอนาคตจะไม่ได้เป็นภาระลูกหลานครับ
บทบาทของกองทัพในด้านสวัสดิการทหารเกณฑ์ ไม่เพียงมุ่งเน้นการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังสนับสนุนพวกเขาให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพหลังปลดประจำการ เพื่อให้ทหารเกณฑ์ทุกนายไม่เพียงแต่เป็นกำลังพลที่เข้มแข็ง แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมไทยในระยะยาวอีกด้วย ในส่วนของกอรมน ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้น ก็ตระหนักถึงความสำคัญของทหารเกณฑ์ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต การพัฒนาศักยภาพ และทักษะชีวิต พร้อมทั้งการสร้างขวัญกำลังใจให้เกิดความภาคภูมิใจในบทบาทของตนเอง รวมไปถึงการดูแลครอบครัวของทหารเกณฑ์ กอรมน จึงเป็นบทบาทสำคัญที่ร่วมสนับสนุนบูรณาการกับกองทัพให้เกิดความมั่นคงในชาติด้วยเช่นกัน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th